ประสบการณ์สระผมที่น่าประทับใจที่สุดที่เคยทำมา ที่ chevinnsleepsalon ร้านจะอยู่แถวรวมโชคเชียงใหม่นะคะ มาค่ะ ตามหญิงมาเลย บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นสไตล์มินิมอลแบบชิลๆนะคะ มาถึงพี่พนักงานก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับคอร์สก่อน แล้วก็จะให้เรากรอกข้อมูล สอบถามว่าเราต้องการเน้นอะไรเป็นพิเศษบ้าง ช่วงนี้หญิงทำงานเยอะมากแทบจะไม่มีเวลาพักเลย ทั้งเหนื่อยทั้งเพลียไปหมด วันนี้หญิงมาสระผมและนวดที่ chevinnsleepsalon ที่โด่งดังบนโซเชียลไม่หยุด การสระผมสไตล์เวียดนามที่นี่ได้รับความนิยมมากๆ จนหญิงอดใจไม่ไหว ต้องลองดูสักครั้งในชีวิต ว่าจะฟินจริงๆไหม หญิงจองคิวมาเลือกเป็นคอร์ส 12 ขั้นตอน เป็นคอร์สใหญ่ก็จะมีการขัดเท้านวดเท้าด้วยนะคะทุกคน สบายมากเลยค่ะ ก่อนล้างหน้าก็มีให้เราเลือกกลิ่นน้ำมันหอมระเหย ผ่อนคลายมาก ไม่ต้องแต่งหน้ามาก็ได้นะคะ เพราะว่ามีขั้นตอนการล้างหน้า ขนาดแค่ล้างหน้าหญิงยังเกือบหลับแล้วค่ะ สบายมากๆเลย โห ช็อตกัวซานี่คือฟินมาก มันผ่อนคลายหน้ามากๆ จังหวะนี้นี่คือหลับไปแล้วนะคะ มีการนวดคอบ่าไหล่ด้วย หญิงทำงานมาเหนื่อยๆ เจอการนวดคอบ่าไหล่ที่นี่คือแบบสบายมาก คลายเส้นมาก บอกพี่เขาว่ากดแรงๆได้เลยนะคะ ไอ้ที่เป็นก้อนๆคือหายสลายไปเลย เขามีการใช้เสียงบำบัดให้เราได้ผ่อนคลาย ลึกไปถึงระดับจิตวิญญาณเลยทีเดียว รีเซ็ตร่างกายให้พร้อมไปใช้ชีวิตหรือว่าทำงานต่อได้เลยค่ะ มาร์กหน้าไปด้วย นวดไปด้วย ผ่อนคลายมากแม่ สบายขนาดไหนให้ภาพเล่าเรื่องเลยค่ะ กว่าจะถึงการสระผม เราก็ฟินหลับไปหลายรอบแล้ว รู้สึกได้ถึงความใส่ใจ ทั้งสะอาด สบาย ฟินมากเลยค่ะ สระผมเสร็จก็อบไอน้ำ ระหว่างอบไอน้ำผมก็นวดตัวไปถึงเท้าเลย ได้ผ่อนคลายทั้งตัวไปเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการล้างผมด้วยวงแหวน หญิงเห็นรีวิวแล้วมาเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ ไม่เคยรู้สึกว่าผมสะอาดเท่านี้มาก่อนเลย ต่อมาก็จะเป็นการประคบสมุนไพรนะคะ เป็นอันจบคอร์สค่ะ ฟินมาก อ่อนไปทั้งตัวเลย ลงมาไดร์ผมเสร็จเหมือนได้รีเซ็ตชีวิตใหม่ คืนร่างให้พร้อมกับการไปสู้ชีวิตวันต่อไปแล้วค่ะทุกคน หญิงขอแอบกระซิบว่าต้องจองล่วงหน้าถึง 2-3 วันเลยนะคะ วันที่หญิงไปคือคนเยอะมาก จองผ่านคอนแทคที่หญิงถ่ายมาได้เลย หรือจะไปที่เพจ chevinnsleepsalon ก็ได้นะ วันนี้หญิงพอใจสุดๆเลย ฟินมากๆ ไว้มาตามกันนะ บ๊ายบาย